สบายดีพี่น้อง หากันมาแต่ธุระกับหนูน้อยกินกุ้งเด้อพี่น้อง กุ้งกับจำแจ่ว
เจียวก็แบบเจียวแบบธรรมดาเลยพี่น้อง
ฮะ แจ่วอันนี้
สบายดีพี่น้อง เจียวแบบเฮาเจียวกินกับต้มน้ำมันลูกเอากับกินไปห้องเช้านี่ มาเถอะพี่น้องย่างกุ้ง
แม่ติ้งจะได้
นอน ไข่แล้วแหละ แล้วก็ต้มเห็ดน้องฤดูเห็ดกลับมาอีกแล้ว
เฮ็ดอีกแหละ
เห็ดอีกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลุงเพิ่นไปพ้อหมู่บ้านใหญ่
ใส่
มันโทรมา
ไปแล้วจักจานเลย
มองมันมองนะมันยังบ่ทันออกเนาะ มันก็เข้าจับจาน
หัวหรือโคก
เอ้าก็แม่น ทางลงน้ำจางนั่นนี่ปังอีกกกมัน ในโพดมองเครือตินตังน่ะนะ
คนโคกแดง
เออนั่นแล้วแถวกกแดงไกลๆ ลายที่ไหน
มันเป็นป่าลำดวนใช่ไหม
เออ
ป่าลำดวนหน่อย
มองไม่โพดนั่นแหละนี่
ซื้อผ้าปิดปากหน่อยให้น้องหน่อย
ความน้อยๆก็มีวะ พี่ยุเขาเนี่ย
สงสัยสายแดดสิไปมันจะ
ป้าอะไรมั้ง
ผ้าเล็กน้อย อันละ5 บาทพี่น้อง
บ่ได้กินเทิงเลยกู ตัวเจียวคือเผ็ดคือแท้
มาเด้อพี่น้องเด้อมีต้มเห็ดปัวแล้วก็กุ้ง
โอ้เก่งเลยแกเองกับเบน ธรรมดาได้นี่ พี่น้อง มันสุกโพดมันอย่าโพด
แจ่วพริกดิบ
จำมาได้จนหูหลู
เป็นนึ่งแล้วเป็นเสร็จแล้วเนาะ
เนี่ยแล้วผมมาปะ มันบอกแต่ว่าสุกแล้วแต่ปงปลาไว้นี่แหละ
ลุง บอกแกหน่อยก็โทษโทรลุงหน่อยไปเอาเห็ด
เห็ดออกร้าย ฤดูที่สองเลยปีนี้เห็ดออก บ่ห่างกันถึงพี่น้องเอ้ยประมาณ2 อาทิตย์นึงนะป้าเนาะ
ลุงหนุ่ย ลุงหนุ่ยโทรมาว่าให้พอน้องมินออกไปเอาเห็ดว่าซั่น
เห็ดปวกแต่ว่าป้า
เอาปลาหนุ่ยไปขุดจิหล่อเลยนี่
มันมา
เห็ด
เพิ่นเก็บมาแล้ว บอกกับเราให้ประมาณอยู่ป่าครับ แสดงว่าหลายเนาะ
เรากำลังไปหาอีก
แถวโมงกับเขาเอาสนั่นบอกเขาว่า มาสี่คงจักอยู่บ่เนาะ
วันมาอยู่
บ่ว่านี่ก็บ่ได้มา
ต้มเห็ดปวก
เพิ่นบอกกินข้าวกินเลย
ก็ยังเป็นอันนี้
ข้าวยังบ่กิน อื้อหือ อย่ายกแล้วจะจบ
ผสมไหม
บ่ได้ปิดบ่เลย
เดี๋ยวย่างนะ
ปิดปิด
สบายดีป้าลุง
เอา
ปิดแล้ว
คือผสม คือบ่ผสม เย็นแห้งเลย ผสมไป
ผสม
เก่งแท้ว่าสิกินแบบมันเนาะ กุ้งก็บ่ได้กินเฮิงเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี
สมมุติว่าอ้าวเนาะ
แม่นครับ เลยในเห็ดปวกออกหลายช่วงนี้เนาะ
พอเอาพี่น้องเอ้ย มื้อสองมื้อ
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปหาหรือสิพ้อหรือบ่
มันหากะยากออกเนาะ
เออ มันก็ยากออกแถวหม่อง เฮาเคยเอาไปมันก็สิบ่ออกติ
บ่อนเฮา บ่อนเฮา บ่อนเฮาอันนั้นน่ะ
นอกจากหม่องมันยังบ่ได้ออก มันก็คือหาบ่เห็นซ้ำ
เลาะโทยบ่เห็น
มีแต่ลุงโทรลงมา โทรลงไปเก็บแล้วก็
แล้วก็มา
เก็บแล้วก็ขึ้นมา บ่ได้ไปหาเลย
สิไปก่อนพี่น้อง
จะหาสิปลาตอน
แกะเองอีก แล้วก็แม่เฒ่ามาก็เก็บนำ เพิ่นก็มา เพิ่นน่ะเห็นหมู่ตัวผู้เป็นจูมบ่หลาย บ่เลยลุงเห็นเลยลุงเอิ้นไปเก็บ
เรามาทางน่ะ
ลุงก็เลยให้เพิ่นจนเต็มกระตา เพิ่นเก็บก็จนจะเต็มแล้ว กระตามันใหญ่ <laughs> จนสองกระตา จำสองกระตา เฮาจำห้องเฮาสองกระตาไปแล้ว หลายอีหลี
แม่เราเฮ็ดทางตรงเลย เฮ็ดนี่ไปจากแถว
เนาะ
เราเฮ็ดทางตรง โอ้ เนาะ เห็นแต่มันอ้าวพี่น้องเอ้ย
ว่านนี่ก็เลาะอยู่ ก็เลาะลงบ่ฮอด ฉันเราได้แต่ว่านของดอกมันจนอยากเฒ่าเลย
อ้าว ฝนบ่ตก แท้เอาเห็ดนี่
เห็ดน้ำแกงเนาะ
ต้มเห็ดปวก ได้กินเห็ดอีกแล้ว
คือว่ายังอิ่ม คือว่ายังอิ่ม
ยังอิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮอด 2 อาทิตย์อยู่บ่เห็ดยาออก บ่ฮอดดอก ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ออกอีกเลย ยังหม่องมันไปเก็บนะยังแปนอยู่ ยังบ่ ใบไม้ยังบ่หล่นใส่อยู่
บ่ได้มา เฮาบ่ทันเก็บให้มันออกเนาะ
แม่นปะ ในนี่แหละบัดช่องบัดบ่เห็นออก
ใช่
ในนี่นะ หม่องในหนองกกเลี้ยงอะ
เดี๋ยวกินกุ้งแล้วก่อน
จังเข้าป่าบ่
เข้าป่าก่อน
เจ้าสิอยู่นำข่อยหรือเจ้าสิไปลอย
อยู่
อยู่บ่ ไปบ่ได้ดอก ยุงหลาย บ่เห็นบ่แม่ติง
ข่อยสิเอาธูป
จูด คันเห็นนั่นเห็ดบ่ปะ จูดธูปซะแล้ว
เสียน อ้าว คุณนาย
โอ้ย บ่เห็นของลูกสาว เห็นน้อยเดียว ยาวเข้าใกล้ๆ ลอย เห็นน้อยเดียว นี่ เอาใกล้ๆ โลด นี่ คัก
ไปดีป่า
ๆ รอบสองบ่
กาบมันนี่เดี๋ยวไปให้น้องเผือก น้องสาว น้องเผือก ขยัน
อีเผือกมันได้เป็นแบบว่า
โอ้ย แล่นมาเฮ็ดนำข่อยน้องเผือก
นี่คือว่าอยู่ประจำ
เด้อ
มากินเนาะ เปิดจานน้ำ เปิดน้ำใส่แล้วก่อน เปิดมากินที่เจ้า
กระโปรงแล้ว
ปรุงแล้วปะ บงละ สุกแล้วนะ ตั้งห้องเปิด
ฮ้อนบ่คิดอยากพี่น้องเอ้ย หากะกิน
แต่ว่าคืออยากหานะ อยากหาเนาะ มันม่วน
หาอยู่ บ่คิดอยากปานใด
แต่หานะ
มันยังอิ่มอยู่
มันม่วน ยามล้างเด้อขี้คร้านกระจู
เหงื่อไหลไคลย้อยเดี๋ยวนี้นะ โห
ความเหาะบ่คือปานีไผพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ ตามด้วยน้องเผือก
อิ่มเลย อิ่มขึ้นมาละ หน้ามันไม่หล่อ
ลาไหม ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสู่ทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี